มีข่าวอะไรต่อครับพี่ปอ
มากันถึงเรื่องราวของการแต่งงาน
อีกแล้วนะครับ
ของพิธีกรของเรา ปีนี้ขายดีสุดๆนะฮะ พวกมีอายุนี่แทบจะไปไปกันหมดละ
<laughs> ครับ ดีนะพี่ปอยังเด็กอยู่
ผม
ครับผม
เฮ้ยไอ้น้องวันนี้ปากไอ้น้องดีมากพี่ชอบจริงๆนะฮะเนี่ยคู่ข้างหลังเราเนี่ยแหละส้มสิชา
ครับผม อืม ครับ
กับคุณกฎเมื่อวานนี่น้องคุณกฎนี่เพิ่งเจอครั้งแรก
ครับ
น่ารักมากถึงแม้ว่าท่าทางอาจจะดูกวนๆเวลาเขาเดินหน่อย แต่ผมว่าเขาเป็นคนน่ารักไปอัปเดตเรื่องงานแต่งเขากันครับ
ครับ
เอาละนะครับนับถอยหลังหกวัน
ครับ
น้องพัด
ก็อาทิตย์หน้าแล้วนะครับ
นะฮะใช่ส้มสิชานะครับจะควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจกฎสหชนเข้าพิธีวิวาห์ยิ่งใกล้วันทั้งคู่ก็ยิ่งตื่นเต้นนะครับนอกจากจะควงมาร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งงานของพี่สาวคนสนิทอย่างหญิงกัญญาและบิลลี่อนุภาพแล้วนะครับเจ้าตัวยังขอมา survey ดูลาดเราเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ความพร้อมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ก็เตรียมไปเกือบครบแล้วค่ะ เหลือแต่พวกเช็คเช็คความพร้อมในทุกๆอย่างนิดนิดหน่อย
รายละเอียดเล็กน้อยครับ
แต่เหลืออย่างเดียวคือกำลังใจเนาะ
อ่าโอเคจากเพื่อนๆจากญาติ
<laughs> เหลือกำลังใจจากเพื่อนๆอย่างเดียว
นี้มาดูลาดราวไว้ก่อนของตัวเองด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่แอบดูลาดราวแล้วก็แอบตื่นเต้นด้วยตอนแรกยังไม่รู้สึกถึงงานตัวเองอาทิตย์หน้าแต่ว่าพอเจอพี่หญิงปุ๊บ
ๆใครๆก็ทัก
เฮ้ยใครๆก็ทักเฮ้ยเริ่มตื่นเต้นแล้วเราเริ่มตื่นเต้นละเราดูพี่หญิงไว้อาการเป็นยังไงพี่หญิงบอกเหนื่อยมากส้มแทนที่ส้มจะตื่นเต้นส้มจะเหนื่อยมากแต่ว่าก็เป็นวันที่มีความสุขนะคะ
<laughs> อีกเจ็ด
ถามเทคนิคพี่หญิงไหมคะว่ายังไงวันจริงแล้วเราต้องทำยังไงบ้าง
ตอนแรกยังไม่ถามแต่ว่าหลังจบงานไปแล้วถึงจะถามเพราะว่าเราต้องรู้คือตอนแรกยังไม่รู้รู้แต่ว่าตื่นเต้นแล้วก็เตรียมงานแต่ว่าการที่อยู่ทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยค่ะ มีอะไรแบบว่าต้องมาแอบดูว่าเขามีการผัดบกบกพร่องอะไรกันไหมต้องเตรียมอะไรเพิ่มไหมอะไรเงี้ยค่ะเป็นครูแน่นอนโทรไปเสร็จงานแล้วพี่หญิงเป็นยังไงบ้าง
เออชาร์จแบตยังไง
อาหารต้องชาร์จแบตเป็นยังไงอาหารเป็นยังไงพอไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแสดงความยินดีนะครับกับความรักของนักร้องร่างอวบอย่างคุณแชมป์สุภวัฒน์นะครับ ที่ก็ซุ่มมั่นสายฟ้าแลบกับแฟนสาวนอกวงการกับคุณลูกเกดนะครับที่คบหาดูใจกันมา ห้า เดือนก็ไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับก็เป็นพิธีกรอ่าก็เป็นพิธีการภายในครอบครัวนะครับแล้วก็เพื่อนสนิทเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าเวลาเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญ ที่ต้องรีบมั่นเพราะว่าทั้งคู่มีอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่คล้ายกัน เมื่อเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจแล้วก็ไม่อยากจะปล่อยเวลาให้ผ่านไปครับ
คือฉันเอง เด็กป่านนี้ยังร้องเพลงจะคมตาให้น้อง
ครับก็เพิ่งมั่นไปเมื่อวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับเจ็ดพฤศจิกายนก็เป็นน้องน้องลูกเกดนะฮะซึ่งน้องลูกเกดก็เป็นคนอยู่นอกวงการคบกันมาได้ประมาณสักห้าเดือนก็ขอมั่นเพราะว่าไม่อยากให้คนนี้หลุดไปแล้วจริงๆ <laughs> แหมสามสิบกว่าๆกันแล้วก็เลยรู้สึกว่าอืมมันคงจะถ้าความคิดในเรื่องของการครองคู่มันคล้ายๆกันแล้วผมว่าไม่ต้องเสียเวลารอดีกว่านะครับมันไม่มีคำว่าเร็วไปหรือว่านานไปครับ
ประกาศมั่นปุ๊บหลายๆคนคนรอบข้างอะไรอย่างงี้ตกใจไหมคะว่ามันค่อนข้างเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีมีคำถามเกิดขึ้นฮะแต่ก็ท้ายที่สุดแล้วเขาก็บอกว่าความสุขของเพื่อนก็คือความสุขของเขานะครับก็โดยเฉพาะ พี เค ครับ พี เค ก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างกลัวผมเจ็บนิดนึง
ฝ่าด่านพี่พีเคด้วยไหมคะ
โอ้ฝากไปเรียบร้อยแล้วฮะ พี เค รักมากเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าโอเคน่าจะน่าจะเป็นคนดูแลฉันได้ดีครับ
กำหนดงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อน่าจะแต่งที่อยุธยาในเดือนเมษายนนะครับแล้วก็ในกรุงเทพน่าจะพฤษภาเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนด้วยครับ
แชมป์น่ารักเมื่อวานก็ร้องเพลงกับพี่อุ้ยรวิวรรณในงานของหญิงกัญญาด้วย
อ๋อเขามาด้วยเหรอ
อ้าวอ๋อใช่
ผมผมตามไปไง
คือพอเปิดตัวพิธีกรเนี่ยผมกับต้นหอมเป็นพิธีกรเปิดตัวปุ๊บเนี่ยก็จะมีโชว์เนี่ยจากพี่อุ้ยรวิวรรณกับแชมป์สุภวัฒน์เนี่ยแหละ
ครับ อืม ครับ ครับ โหผมชอบเสียงเขามากเลยอะคือแบบเพลงเขาทุกเพลงคือแบบ
คุณรู้ไหมทำไมเขาถึงร้องเพลงภาษาอังกฤษเพราะโดยเฉพาะเพลง
ทำไมอะ
อาร์ แอนด์ บีเขาโตมาเนี่ยที่อเมริกา
ทำไมครับ อืม
แล้วเขาเขาร้องเพลงในโบสถ์ตั้งแต่เด็ก
อ๋อเป็นคริส
เหมือนกับแบบแบบพวกพี่มงพี่มืดที่ร้องเพลงโซล อาร์ แอนด์ บี เนี่ยพวกนี้ก็คือร้องเพลงในโบสถ์กันมาก่อน
ครับ อ่า
คือแชมป์ก็เหมือนกันก็โตมาก็ร้องเพลงในโบสถ์ตั้งแต่เด็กเลยก็เลยเป็นคนที่ร้องเพลงดีภาษาอังกฤษดีร้องเพลงเพราะมาก
ครับ อืม ถูกต้องนะครับ